วันนี้ไปไหนพี่วินนิ่ง ไปกินไอติมเหรอครับ
แล้วก็ไปซื้อขนมไฟเดย์ด้วย
อ๋อ เป็นไงล่ะ มีรถน้ำมันก็ไม่ขับ ขับแต่รถไฟฟ้า
มันสบายไง
โอ้ my god
บ้านใครบ้านหมอนเหรอ
บ้านหม่อนนะลูก อันนี้เราซื้อรถช่วงสงกรานต์
จะปีนึงละ
จะปีหนึ่งละกับการใช้รถไฟฟ้า
ถ้าคนฉีดน้ำ
ถ้าคนฉีดน้ำเป็นไงครับ
ปัดน้ำเลย
ลาโห แล้วเป็นยังไงว่าตั้งแต่ใช้มาครบ1 ปี
ก็ดีนะ นุ่ม
ที่ใช้รถน้ำมันเลยใช่ไหม
สบาย โอ้โห นับครั้งได้เลยอ่ะ
เออ
ขับแต่คันนี้ตลอด
เอาติดไม่ได้ใช้เลย
ไม่ ไททันวีโก้นี่เหมือน
วีโก้นี่ต้องเอาวีโก้มาจอด
ขับแค่ครั้งเดียวปีหนึ่งอ่ะคันนั้นอ่ะ
เออ
ประกันก็จะหมดแล้ว
เออ
รีวิวประกัน
เออ
คันนี้เขา ตอนที่ออกมา
ประกันเท่าไหร่
เขาเป็นของ โบเกอร์โบเกอร์ล็อกตัน
เออ
เออเป็นประกันของคุ้มภัยโตเกียว
เออ
ทุนประกัน970,000หรือ960,000นี่แหละ
โอ้ 900,000ก็โอเคเลยนะ
ที่ได้ ใช่ใช่ได้ฟรีตอนนั้นแต่ตอนนี้คือเขาเสนอมาไม่รวมพรบอยู่ที่ประมาณ24,000
เออ 24,000แล้วทุนเท่าไหร่
ทุน 880,000
เออ800,000 ก็โอเคอยู่
ตอนนี้คือให้เยอะมากกว่าบริษัทอื่น
เออ
เออเพราะว่า ถ้าจะลอง
ซื้อไปเถอะประกันเกิดมันมีเหตุอะไรที่เราไม่คาดฝันเนาะ
ใช่ เพราะว่าถ้าจะ ลองเพราะว่าตัวอ้อมเองก็ขายประกันรถยนต์อยู่แล้วเนาะ
เออ
ก็ลองให้บริษัทอื่นเสนอมาก็คือทุนได้น้อยมาก
อืม
บางที่ก็ ห้าหกแสนแต่เบี้ยประมาณ26,000 27,000ประมาณนั้น
อืม
อืมก็เลยว่าต่อที่เก่าก็โอเคเพราะว่าในนั้นมันมีประวัติการเคลม5,000 บาท
อืม
รอบนั้นที่จอดป้ายแดงเอาไว้แล้วมีคนมาชนใช่ไหมอ่าก็ถือว่ามันยังไม่เกินเปอร์เซ็นต์ในการเคลม
เออมีคนมาชน อืม
เออก็ดีนะของคุ้มภัยก็ เขาซ่อมแล้วก็ดีลงานอะไรดีด้วย แล้วก็
อืม
ตอนนั้นที่เราไปทำสีที่ศูนย์มิซูก็บริการดีอยู่
อืม อันนี้เราจะซื้อของอะไรนะ
ก็คงต่อที่เดิมเป็นของคุ้มภัยโตเกียว
อ๋อเออ
ก็โอเคอยู่นะ เบี้ย 24,000ประมาณนี้
เออ
เดี๋ยวค่อย
เราซ่อมสีที่มิตซูบิชิเนาะก็โอเคเพราะว่าเราก็ใช้รถมิตซูบิชิอยู่แล้ว
ใช่ เขา เขาส่งมาบอกว่าเราเคลมครั้งนั้นไปประมาณ5,000กว่าบาท
อืม 5,000ก็ถือว่าไม่เยอะ
ใช่ใช่ก็เลยว่านี่แหละจะต้องต่อแล้วแล้วเราก็ค่อยทำเป็น0%
เออ
10 เดือนก็ได้
เออ
อืมก็ชิวๆแต่ต้องต่อ
มีประกันดีกว่า
ทุนค่อนข้างสูง 880,000
อืม เอ
อืม แต่ที่อื่นให้น้อยอ่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องปกติแล้วที่ เราถ้าเราไปไม่ใช่ลูกค้าเก่าอ่ะ
อืม
ทุนมันก็จะไม่สูงไง
ซื้อไปเถอะประกันนะ
อืมแล้วก็ ภาษีรู้สึกว่าน่าจะพันกว่าบาทไหมเห็นในกลุ่มรีวิวมานะ
อืม อืม
แต่เรายังไม่ได้ถึงรอบต่อไง ก็ใกล้แล้วล่ะ ก็พร้อมๆกันที่แหละ
อืม ค่าไฟเดือนนี้เท่าไหร่มาอย่างค่าไฟ
ประมาณ1,100ประมาณนั้น
1,100ได้เหรอเดือนนี้
ใช่
ใช้ไฟเยอะหน่อยเนาะ
ก็แล้วแต่ ว่าเรา ช่วงนี้ก็ไปวิ่งงานบ่อยไง
อ่า
แต่ถ้าแค่ไปรับไปส่งลูกไปแค่ในเมืองประมาณนี้ก็800-900
อ่า
อืม มันก็ยังไม่มีปัญหาเลยนะ อันนี้คือเดี๋ยวจะครบปีก็
เออ ครบปีละ
25,000
ถือว่าสงกรานต์น่ะวันที่13สงกรานต์น่ะครบปีเลย
ใช่ ตอนนี้ก็วิ่งมา25,000 แล้วก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวนี้คือเหมือนแบบคันนี้ทำให้ขับรถได้เก่งมากขึ้น
เออ เออ
เพราะว่าแบบมันมีกล้องที่ดีมากเลยอะ
เออ
เออกล้องที่ดีมากแล้วก็เวลาไปไหนคนเดียว
ถึงมันไม่ชัดมันก็ใช้ได้อะเนาะ
มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ชัดนะสำหรับก็คือมันก็ชัดนะ
อืม พูดถึงก็จะเอาชัดไปขนาดไหนเนาะมันก็ใช้ประโยชน์ได้ก็โอเคละไม่ได้อวยมันหรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะ
เออ ใช่ใช่ คือ คือหน้าจออะไรเขาก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็แบบไปไหนคนเดียวอ่ะ
อืม
คือจะเป็นซอยเล็กหรือว่าจะเป็นแบบเข้าซองเล็กๆอย่างเงี้ย
อืม
คือมั่นใจมากไม่กลัว แต่ถ้าเอากระบะหรืออะไรแบบรถเก๋ง
อืม
ไปแล้วมันไม่มีกล้องแบบนี้นะก็ไม่ค่อยกล้าก็จะไปจอดแล้วก็ค่อยเดินอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือทำให้เหมือนขับรถมั่นใจมากขึ้น
อืม
อืม
เออรุ่นใหม่ที่ผลิตในไทยอ่ะจอตรงเนี้ยจะใหญ่ขึ้นนะ
เหรอ
เอออ้อมว่ามีผลไหม จอใหญ่จอเล็กก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่เนาะใช่ไหม
เราอาจจะชินก็ได้กับอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็
เออ
ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเออ
เออ จอใหญ่แบบบางรุ่นก็ใหญ่เทอะทะเกินไปอะเนาะ
เออใช่ก็
ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอก
เราชินแล้วแหละ
เออ
ชินกับมันละ
ขนาดไอ้ตัวเนี้ยไอ้ที่ว่าราวโหนเนี่ย
อืม
ไม่มีทุกวันนี้ก็ยังไม่มีก็ยังไม่ได้บ่นอะไร
ก็ไม่
แต่ทีนี้พอมาทำให้มันมีข้างหลังเนี่ยทำแล้ว ก็ไม่ได้แขวนเสื้อ <laughs> ตามใจที่อยากจะทำให้แขวนเสื้อก็ไม่ได้แขวน ส่วนไฟที่ติด อยากจะเปิดก็ได้เปิดบ้าง <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอก เอาจริงๆมัน มีไม่มีมันสุดท้ายมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เท่ากับการขับอะเนาะ
เราก็ค งชิน
อืม
กับมันแล้วล่ะ
นี่ auto brake hold ชอบสุดคืออันนี้แหละ auto brake hold นี่แหละ
คือตอนแรกอะ
ตรงไฟเขียวๆเนี่ย
ใช้ไม่ค่อยเป็นเนาะเวลาเบรกเนี่ยแบบ
เออ เออ
ไม่ smooth เลยเดี๋ยวนี้คือแบบ chill ละ
เออ
อืม ดีดีอยู่นะ
เออ
ก็ประหยัดอยู่
เออพี่ว่าเหมือนยางลมมันอ่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปเติมแล้ว
37คือระยะยาวเราก็ไม่รู้ยังไงนะแต่ตอนนี้เราก็ประหยัดก่อนอะ
เออ เออ
อืม อืมมันเป็นเรื่องของอนาคต
เหยียบคันเร่งมันก็คลายแล้ว
ก็ตอบโจทย์ดีคือคันมันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปอ่ะ
คือใหญ่เกินก็จะว่าเทอะทะไปอีกอะเนาะ
อืม อันนี้ก็ ดีอยู่ ก็ไปต่างจังหวัดบ่อยนะ
อืม
เนาะ
แต่ชอบตอนไปเชียงใหม่อ่ะ
อืมเชียงใหม่ โอเคอยู่
เออ
แต่ว่าไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่มีแอร์หลังใช่ไหม
เออคือนั่งข้างหลังแล้ว
เอาติดมันมีแอร์หลังเนาะ
ถ้านั่งข้างหลังแล้วรู้สึกมันไม่เย็นเราก็เลยต้องซื้อพัดลม
เออหรือพัดลมน้อยมา
ตัวนี้มาเสริมอ่ะ
กิ๊กก๊อกเลยเนี่ย
ไม่รู้นะรู้สึกว่านั่งข้างหลังแล้ว
เออ
เปิดแรงแค่ไหนมันก็ไม่เย็นอ่ะ
เออแต่เอาติดมีนะ
หรือว่าช่วงนี้เราท้องเราก็รู้สึกว่าเราร้อน แต่ถ้านั่งข้างหน้าเนี่ยสบายเย็น
เออ
แต่ถ้านั่งข้างหลังอะไม่ได้ก็เลยต้อง ซื้อพัดลมมาเสริม ก็เลยรู้สึกว่ารถที่มันเป็นแอร์ลักษณะอย่างเงี้ย
อืม มันทำมาสวยเฉย
มันไม่เย็นแบบฉ่ำสดชื่นเหมือนแอร์สมัยโบราณที่มันเป็นรูๆอย่างนั้นอะ
เออ
ก็ประมาณนี้นะก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรแล้วก็
เออ
เบาะตอนแรกเราว่าเราไม่ชอบมันแต่ว่าพอนั่ง
เออ นั่งไปนั่งมามันก็โอเคนะ
มันรู้สึกระบายมันไม่เหนียวเนอะหนะ
มันดีแล้วมันดีกว่าเบาะหนังพี่ว่า
เออแต่ข้อเสียมันคือเนี่ยอย่างแบบลูกเราเอา
เออ ไอติมเอาอะไรมา
รองเท้าเออ มาปีนหรืออะไรเงี้ยเราก็ขัดหลายครั้งแต่ว่า
เออ
เราก็ต้องขยันนิดนึงแหละ
เออ
ถ้ามันเริ่มดำเราก็อย่าให้มันฝังแค่นั้นเอง
เออ
แต่ถ้าเราไปหุ้มอ่ะมันเหนียวเรารู้สึกนั่งเงี้ยมันสบายกว่าเยอะก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่เห็นต้องไปหุ้มมันเลยอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่า แต่อันเนี้ยคือดีไซน์เขาโอเคแหละแต่ไม่ชอบ
เออ
พ่อ
แค่มันเลอะ
ครับ
วันนี้เคยเห็นคนนั่งบนหลังคารถตกเลย
เหรอ
เออเหรอ นั่งบนหลังคารถ MG4 เนี่ยนะหรือนั่งอะไร
เฮ้ยอันนี้เขามาเกณฑ์ทหารหรือเปล่า
นั่งบนรถ
ใช่
เออนี่เขาเกณฑ์ทหารมาลูกไปเกณฑ์ทหารไหม เฮ้ยเกณฑ์ทหารเอาวินนิ่งไปเกณฑ์ทหารดีกว่า <laughs> นี่เกณฑ์ทหารไหมลูกเอ้ยเกณฑ์ทหารไปดูเขาจับใบดำใบแดงไหม
น่ะ ขึ้นหลังคารถแล้วก็นั่ง แล้วก็รถไป
เด้อ
แล้วก็มาใส่เสื้อ
ใส่เสื้อบนหลังคารถเลยเหรอ
ไม่ใส่
อ่ะ
เหรอ
เหรอ
แล้วก็
เขาไม่ร้อนเหรอ
ที่ไหน
ขึ้น ที่ในข่าวเขาเรียกกันดูอ่ะ
ในข่าวโอ้โหมันเป็นงั้นเลยเหรอ
แล้วก็ตกรถ
เออ
ตกหลังคา
โอ้ย ต้องมัดผมใหม่
เออพูดถึงจอนี่อย่าไปจอดซีซัวนะเพราะว่ามีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ <laughs> แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ ต้องแกะดูก่อน
ยิ่งจะไปกินอะไรลูก อะ
พอมีรถไฟฟ้าก็ขับแบบไม่คิดอะไรเนาะขับไม่บรรยะบรรยัง
อืม
แต่มันก็ขับง่ายแหละเนาะ
ขับง่ายใช้ง่าย
ผู้หญิงเลยชอบ ว่าอัดมา10 วิแล้ว
นานละ
เออพอละเออเดี๋ยวให้ดูที่เขาจะจัดวินนิ่งดูเขาจะจัดงานสงกรานต์น่ะเห็นไหม
มีสีสีด้วยลูก
มีสีสีสวยจัง สวยไหม นี่เห็นยัง โอ้สีอะไรเนี่ย
สวยไหมครับ
สีเขียวสีชมพู
เออเขาทำดีเนาะ ขวดน้ำใช่ไหมนะ
ข้างนี้ก็มี
ขวดน้ำจริงๆโอ้โหกว่าจะเก็บขวดน้ำมาได้นะเนี่ย
เออขวดน้ำ เออเขาทำดีอ่ะเอามารีไซเคิลแบบนี้มันต้องมันมีไฟข้างในหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
เออสวยดีจังเลย